สวัสดีค่ะ คลิปนี้ ก็จะมาจะพามาดู ต้นมะม่วงนะคะ ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ปีนี้ ออกดอกเยอะมากเลยนะคะ ติดทุกต้นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี้ มารดน้ำต้นมารดน้ำผักสวนครัวนะคะ รดเสร็จก็เลย พามาชม ต้นมะม่วงที่มัน กำลังออกดอกนะคะ ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ปีนี้ออกดอกหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะแพนกล้องหลังให้ดูนะคะ ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะคะ ไม่เห็นนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้นะคะต้นเล็ก แต่ช่อดอกเยอะมากเลยนะคะ ส่วนต้นนี้ มันก็กำลังแทงช่อนะคะ นี่นะคะ ติดช่อมา บางช่อก็เป็นรานะคะออกช่อมาติดรามันก็ไม่ ไม่ติดดอกนะคะอันนี้กำลังแทงช่อมานะคะ นี่นะคะ ส่วนต้นนี้ ออกเยอะมากนะคะ ไอ้ที่บานก็มีนะคะไอ้ที่กำลังออกก็มีนะคะเนี่ย ดูต้นมันนะคะ ออกเยอะมาก นี่นะคะ ส่วนต้นนี้ก็กำลังออกดอกนะคะ นี่นะคะ นี่ก็กำลังออกดอก ฝั่งนี้ก็ติดผลแล้วนะคะ ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะคะเนี่ย ติดผลแล้ว นี่นะคะ ออกดอกเยอะมากเลยต้นนี้ ทั้งต้นเลยนะคะมันออกดอก มันติดผลแล้วนะคะลูกเขียวๆ แต่ไม่รู้ว่ามันมันจะติดไอ้นั่นหรือเปล่านะคะมันจะร่วงหรือเปล่า ปกติตามธรรมดา ฝนมันจะเริ่มมาแล้วนะคะแต่ปีนี้ฝนยังไม่เริ่มมาเลย เดี๋ยวพามาดูอีกต้นนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้ดู มันออกช่อ เยอะแยะเลยนะคะ นี่นะคะ กำลังแทงยอดมาก็มีนะคะ ดอกมัน ไอ้ที่บานแล้วก็มีนะคะ มะม่วงปีนี้ดกทุกต้นนะคะ ออกดอกเยอะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากช่วยเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และดีนะคะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ